ลิเวอร์พูลมีสะดุ้งซูเปอร์คอมฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุด หลังแข่ง 29 นัดเท่ากัน เหลือแค่ 9 นัดสุดท้ายออปตา ผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติชั้นนำของวงการฟุตบอล เผยผลทำนายล่าสุดโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-25 หลังจาก 2 ทีมลุ้นแชมป์แข่ง 29 นัดเท่ากันแล้ว ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดลิเวอร์พูลที่เพิ่งชวดทั้งแชมป์คาราบาวคัพลีกคัพและหมดลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยังนำห่างในตำแหน่งจ่าฝูงที่ 70 คะแนน แต่อันดับ 2 อาร์เซนอลที่เฉือนชนะเชลซี 1-0 ในนัดล่าสุด ไล่มาเหลือ 12 แต้มแล้ว ปรากฏว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาทำนายเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่ง แต่โอกาสลุ้นแชมป์ลดลงจาก 99.5% เหลือ 98.98% ด้านเต็ง 2 อาร์เซนอลมีความหวังเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย ในขณะที่เหลือ 9 นัดสุดท้าย